สวัสดีครับ เจอกันอีกรอบครับ ผม ช่างชิดขอนแก่นครับ ช่างชิดเปน้อย วันนี้ก็ ติด MU 4902 ครับ อยู่ หนองไผ่นะพ่อเพชรบูรณ์ครับผม เป็นตัวติดบูชเร็วครับ งานสแตนเลสครับ โบป้ายแดงใช้ยาวๆทนๆครับ รับประกันกันยาวๆ แตกหักเปลี่ยนฟรีครับ ท่ออากาศใหญ่ๆ บานให้ทุกชิ้น เวกเกตคุมบูทเหมือนเดิมครับ โบป้ายแดงสวยๆเลยหน้าแป้นไหลกลับครับ ไม้วัดอยู่ตำแหน่งเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมครับ งานสแตนเลสติดบูทเร็วครับตัวนี้ เน้นกำลังชัดเจนครับ นอกต่ำไปได้สบายครับ เสียงลักษณะของ VGS จะเงียบๆ ใสๆครับ เสียงเงียบๆครับ วิ่งตัวเปล่า แทบจะ เหมือนท่อเดิมโรงงานเลยแหละครับ ครบทุกชิ้นครับ หน้าแปลนไหลกลับ ครบเรียบร้อย ไม่ต้องตัดแต่งตัวรถใดๆทั้งสิ้นครับ ลงตัวแน่นอน ไม่ต้องไปปาดไปแต่ง จะมีเฉพาะตรงนี้ครับ สร้างจุดยึดจุดค้ำให้เรียบร้อยครับ ใส่ รูเดิมโรงงานเลย ปลายท่อเป็น2 นิ้วครึ่งครับ ตัวนี้ติดมากับชุดเป็น2 นิ้วครึ่ง ท่อยาง HYB เวกเกตคุม เลสแท้ 304 ทุกชิ้นครับ ไม่มีผสมแน่นอนครับ รับประกันได้งานเรามีแต่เลสแท้ครับ ตัวนี้พวกคอก็จะเป็นคอหนาครับ ของเราเป็นคอหนาครับ เบอร์10ครับ2 มิล 7 2 มิล 8นะครับ เลสเบอร์10รอยเชื่อมเนียนๆสวยๆครับ ตะเข็บเนียนๆครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ อยู่ละแวกนี้ก็มาดูเนื้องานก่อนได้ครับ บ้านอะไรนะพ่อ
บ้านไร่
บ้านไร่ครับ บ้านไร่
บ้านไร่ตำบลท่าแดง
ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่ครับผม เพชรบูรณ์ครับ ใครอยู่ละแวกนี้ถ้าสนใจก็มาดูงานก่อนได้ครับ โทร ติดต่อเข้าไปสอบถามได้ครับ ไม่เอาไม่ว่ากันสอบถามราคาก่อนได้ครับ มีให้เลือกหลายราคา แต่พวกนี้ก็จะเป็นงานท็อปครับ เป็นงานรุ่นท็อป ตัวนี้ก็จบอยู่ที่2ครับ 20,000 พวกนี้จะเป็นงานท็อป แต่ว่าใช้ยาวแน่นอนครับ เพราะว่า ของเราจะเน้นเป็นโบแท้ครับ ใช้งานยาวๆครับ โบแท้โรงงาน ใช้งานยาว อะไหล่แท้ครับ คุม boost ไว้ที่ไม่เกิน 15 ปอนด์ครับ ถ้าเป็นรถใช้งาน ตัวโบสามารถสร้างแรงดันได้เยอะกว่า 15 ครับ แต่เราจะคุมไว้แค่ 15 จะเหนือ boost ได้เยอะกว่าโบเดิมโรงงานที่ติดกับ รถ standard ที่มีโบครับ จะเหนือกว่า หน่อยนึง แต่กำลังมาเยอะกว่าแน่นอนครับ กำลังจะมาชัดเจนกว่าครับผมใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ฮะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อย ครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับ เสียงก็จะใสๆเงียบๆครับ เสียงฟู่เราจะออกใหญ่ๆครับ เสียงใหญ่ๆแน่นอนครับ อันนี้งานปั่นงานอะไรก็ตั้งได้ครับ ตั้งคายได้เลยครับผม ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับ เสียงฟู่หอนยาวๆครับ พวกติดบูทเร็วจะ สะใจแน่นอนครับเรื่องกำลัง โอเคครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ เบอร์โทรเดิมครับ 0863629760 ครับ แล้วก็ Facebook พิชิตคลินิกยนต์ครับ สนใจก็ทักเข้ามา เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียว เฟซนี้เฟซเดียวครับ นอกเหนือจากนี้ไม่ใช่เบอร์เราไม่ใช่งานเรา ครับ ไม่มีตัวแทนนะครับ ของเราออกเองทุกชิ้นครับ ครับ โอเคครับสวัสดีครับ